สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มธนกฤตนะครับ พาพี่น้องมาอัปเดตนะครับ ความคืบหน้าของสามล้อคนพิการนะครับ ว่าไปฮอดไสแล้วก็จะมารีวิว ให้เบิ่งแบบเบิดคันเลยมื้อนี้นะครับ มีแปลกตาครับ มีแปลกตาขึ้นมามีหลังคานะครับ หลังคาเป็นงาน ดี ไอ วาย หลังคารถไถนะครับ เป็นรถไถเก่านะครับหนุ่มธนกฤตเอามาดัดแปลงใส่นะครับ เป็นโครงนะครับ พอดีพอดีกับตัวรถเลยนะครับ บ่แม่นไอ้รุ่นเดียวกันพุ่นเด้เอามาใส่นะครับคันนี้เป็นเครื่องร้อยสิบซีซีนะครับ มีเกียร์ถอยหลังนะครับ คันนี้มีเกียร์ถอยหลัง แล้วก็มีโช้คหน้านะครับ ที่เด่นๆเลย โช้คหน้าครับหนุ่มธนกฤตแปลงใส่เป็นโช้คคู่นะครับ เพื่อการขับขี่จะได้แข็งแรงขึ้นนะครับ เป็นบางโคนวิบาก เอามาใส่เอานะครับ ก็ใส่เป็นหัวดีมซุปเปอร์คัพนะครับ หัวดีมซุปเปอร์คัพนะครับ สตาร์ทมือนะครับตอนนี้ มีปั๊มดิสซ้ายขวานะครับ ฝั่งซ้ายนี่อยู่ล้อหน้า ฝั่งขวานี่อยู่ล้อหลังนะครับ แล้วก็มีไอ้สปอตไลท์ขึ้นมาอีก เวลาเปิดไฟ เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งครับ สปอตไลท์นะครับ ไฟติดทุกดวง สปอตไลท์นะครับ เวลาขับกลางคืนจะได้เห็นสว่างสว่าง ข้อนี้ก็ต่อขึ้นมานะครับ เพราะว่าเวลาขับ มันขับก้มบ่ได้นะครับ มันหนุ่มธนกฤตเป็นท่อนล่างนะครับ พิการท่อนล่าง แล้วก็เวลาทรงตัวนะครับ มันก็ยาก มันต้องนั่งอยู่บนรถเข็นนะครับหนุ่มธนกฤตก็เลย ต้องต่อข้อให้มันเพื่อที่ยื่นเข้าไปหาเจ้าของนะครับ คันนี้ใส่เองนะครับ บ่ได้ บ่ บ่ทันได้มีเจ้าของนะครับ เฮ็ดใส่เองนะครับ เฮ็ดดัดแปลงไปเรื่อยๆครับ เครื่องยนต์ก็เป็น หนึ่งร้อยสิบ ซีซีนะครับ ของใหม่ เครื่องเป็นเครื่องไลฟานนะครับ เป็นเครื่องไลฟานนะครับ เป็นกองแห้ง ข้างหลังก็เป็น รถดีมนะครับ โครงเข็นของดีม หนุ่มธนกิจเอามาใส่ ส่วนล้อหลังนี่หนุ่มธนกิจเอาของ ซี บี อาร์ นะครับล้อแม็ก ซี บี อาร์ มาใส่นะครับ ล้อแม็ก ซี บี อาร์ ใหญ่ๆเลย แม็กโคกการนะครับ โชคหลังคู่คือกัน ตัวนี้ก็เป็นฝาท้ายนะครับ เวลา ปิดเปิด เวลาเอารถเข็นขึ้น หลังคา ส่วนภายในหลังคาหนุ่มธนกิจก็จับทั้งสี่มุมนะครับ นี่ครับ จับสี่มุมเลย เพื่อ เวลาขับไปมันจะโยกนะครับ โยกแล้วก็เฮ็ดให้ม้วนที่เราเชื่อมไว้มัน อาจจะร้าวไปได้นะครับ หนุ่มธนกิจก็ได้จับมุมไปเลย ตัวนี้ก็จับมุมขึ้นมา ตัวนี้ก็ พอได้เวลาขึ้นรถก็ได้ดึงขึ้นนำได้นะครับ มีประโยชน์ ข้างหน้าก็เสริมออกมา เป็นฉากมุมสามเหลี่ยมนะครับ แต่ม้วนนี้บ่ได้ปิด เพราะว่าน้ำหนักรถมันจะหลายนะครับ หนุ่มธนกิจก็เลยบ่ปิด ถ้าปิดก็เพราะว่าหนุ่มธนกิจใช้งานเองนะครับ หนุ่มธนกิจก็เลยบ่ปิด น้ำหนักรถมันก็จะเพิ่มขึ้นมาหลาย ถ้าเราใส่อุปกรณ์เข้าไปหลายนะครับ อยากให้มันเบาที่สุดนะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้คุย มีโอกาสคุยกับพี่คนหนึ่งนะครับ แกอยู่สมุทรสาครนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นก็พิการท่อนล่างคือกันกับหนุ่มธนกิจนะครับ หนุ่มธนกิจเพิ่นอยากให้เพิ่นอยากได้รถแบบหนุ่มธนกิจนะครับ แต่ว่า เพิ่นอยากได้เป็นเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ เพิ่นว่าเฮ็ดอยากได้จักคันนะครับกำลังคุยกันเรื่องงบประมาณอยู่นะครับ เป็นเพิ่นอยากได้เป็นของใหม่ทั้งเบิดนะครับเพราะ นะครับ ขึ้นมาแล้วก็จะมีตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกอยู่อยู่ตรงนี้ครับ มันจะมีรูล็อก แต่หนุ่มธนกิจยังบ่ได้ใส่ ตัวผู้เข้ามาใส่แต่ตัวเมียนะครับ กดปุ๊บมันก็จะล็อกปุ๊บใส่สปริงเข้าไปนะครับหนุ่มธนกิจยังบ่ได้เฮ็ดเชื่อมไว้ซื่อยังบ่ได้เอาสปริงมาใส่นะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยครับ ข้างบนเนี่ยมันจะเป็น ตัวล็อกรถนะครับ ตัวนั้นมันจะปรับเลื่อนซ้ายขวาได้นะครับ เนี่ย มันจะมีน็อตฝังอยู่นี่น็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับหนุ่มธนกิจเฮ็ดเข้าไป แล้วก็จะฝังตัวน็อตเข้าไปเวลา เราจะปรับเอาระดับนี่ครับมองนี้เป็นล้อรถเข็น ซุบเข้าไป แล้วก็มีตัวล็อกสปริงคือกันหนุ่มธนกิจยังบ่ได้ใส่สปริง จะเฮ็ดเป็น แกนสปริงออกไปข้างทางขวา แล้วก็จะล็อก นะครับ ระบบสายไฟหนุ่มธนกฤตก็เก็บออกมานะครับ ต่อออกมาเก็บมิดชิดดีนะครับ ข้างบนก็จะมองเห็นวิวประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหนุ่มธนกฤตขออนุญาตลาพี่น้องไปเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มธนกฤตด้วยครับพี่น้องแล้วก็แชร์ไปให้พี่น้องคนพิการเฮาได้เห็นหาเพิ่นอยากได้นะครับ หาเป็นบุญเป็นทานนะครับส่งต่อกันนะครับหนุ่มธนกฤตพยายามเฮ็ดคลิปแล้วก็ให้เขาถึงคนพิการนะครับ เพราะว่าลางคนก็บ่ได้ไปไสมาไสนะครับ ความอยากไปตลาดนี่ก็บ่มีสิรถไปค่ะการ การที่มีรถใช้เองนี่มันดีเลยครับ มันเป็นขาเฮาอีกอันหนึ่งเพราะว่า แต่ขนาดคนปกติก็ยังอยากขี่มอไซค์แล้วกูมือไปนั้นมานี่ยังอยากสำบายแล้ว คนพิการแห่งเดียวเลยครับว่ามีอุปกรณ์ซอยพาไปนี่ก็เรียบร้อยเลยครับ นอนอยู่บ้านติดเตียงบ่บ่บ่แตกต่างหยังกับติดเตียงเลยล่ะ ถ้ามีรถนี่มันก็ยังว่าได้ไปตลาดซอยกันได้หลายครับ คนในครอบครัว ไปเปลี่ยนแก๊สจั่งซี้ก็ยังได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่เราก็เฮ็ดไว้เพื่อใช้สอยได้นะครับ พาลูกไปโรงเรียนจั่งซี้ก็ยังได้เลยนะครับ ไปรับหลานจั่งซี้ก็ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มธนกฤตขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ